อ้าวเก่งจังเลย เก่งเก่งเก่งอ่ะยิ้มยิ้มใส่กล้องยิ้มอ้าว อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มอ้าว อ่ะเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ เร็วค่ะเร็วค่ะไปไปอู้เก่งเก่งเก่งมีมดไหมลูก
โมฟังกันตรึมบองหนึ่งร้องทำนองสกา โมเดินอย่างงาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอ
อ๋อ เร็ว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  อ่ะถอยไปด้านหลังคุณครูค่ะ
เมื่อบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์
อ่าถอยไปด้านหลังเลยไปอยู่ด้านหลังค่ะ
เดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไป
อุ้ยเอามามามาเอ้
เดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไป
ย มีมดไหมคะ อ่าถอยไปอยู่ด้านหลังค่ะอ่าเร็วเร็วมองกล้องมองกล้อง อ่าเร็วเร็วเร็วมองกล้องเอาไปค่ะ โอเคค่ะมองกล้องค่ะ
โมเต้นอาหารเพลงสกาแบบกันตรึมซิง
โอเคค่ะไปด้านหลังคุณครูค่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็วเร
ชอบแนวสตริงแนวส็กาขอมาจัดให้
ว อุ้ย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 ใครเนาะนี่ใครเนาะนี่อ่ะมองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
ซิงกันให้มันเต้นลงไปเต้นมันลงไป ซิงกันแบบใหม่แนวสกาเอามาฟังซอย
โอ โอเคค่ะ
ซิงกันแบบใหม่แนวสกาเอามาฟังซอย
ไปด้านหลังค่ะ อ่ะมามามาค่ะมองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามไปเตยสุมหมูกระเทยบ่หูจักนักร้องยิงยงพอเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่ง
โอเคค่ะ อ่ะมองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ ยิ้ม โอเคค่ะ มองกล้องค่ะ โอเคค่ะ
ร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสดโป่งฝรั่ง
อ่ะยิ้มยิ้มอืมอ่ามาค่ะ
ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายตาล
โอเคค่ะ อ่ะถอยค่ะ
ซอบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่ง
อ่ะเดินออกมากับตันด้านหลังค่ะ
กันสับโดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชัง
ไปด้านหลังคุณครูค่ะเอาเอาใครเนาะนั่นใครเนาะใครเนาะ
โกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจ
ใครเนาะนั่น
สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามา
ใครเนาะ อ่าอาคีนมองกล้องค่ะโอเคเยี่ยมเยี่ยมเห็นมองกล้องโอเค อ่ะถอยถอยถอยมาด้านหลังคุณครูค่ะมาด้านหลังมาด้านหลัง อ่ะมาด้านหลังครับฮันเตอร์โอเค
คิดมาปวดใจอยากใส่บาตรพระโดยพิซซ่าเพื่อว่าชาติหน้าจะได้เกิดที่เยอรมัน
ไปด้านหลังค่ะ ไปด้านหลังคุณครูค่ะสแตม สแตมด้านหลัง โอ้
โอ้แม่สามไว้ไม่สนใจคน่ไทยด้วยกัน
ออกัสเก ง หมดยัง
แล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ในไซโอน
ออกัสคนสุดท้ายเหรอ เฟรนิกมาไหมเนี่ยเฟรนิกมาไหมเนี่ย
แล้วจะให้ฉันแต่งกับควาย ที่ใน
โอเคเฟรนิก
ไซโอน
อ่ะเอาไปให้มาด้าต่อเลยลูกเอาไปให้มาด้าเร็ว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 เอามาด้าเร็ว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  เป่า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  เป่าเป่า อ่ะเร็วเร็วหยิบต่อหยิบต่อ
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตย
อ่าห้ามใช้มือนะคะกติกาห้ามใช้มือนะเอาเป่าเลยลูกเป่าเลยโนเกียเป่าเลย
สุมหมูกระเทยบ่หูจักนักร้องยิงยง พอเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่งร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสดโป่งฝรั่ง
เอาเอาเอาเร็ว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  ห้ามใช้มือนะคะ
ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายตาล
ห้ามใช้มือ อ่า
ซอบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่ง
ใครเป่าเสร็จแล้วมายืนต่อมายืนข้างหลังคุณครูแอลค่ะ
กันสดโดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชังโกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามัน
เอา
คิดมาปวดใจอยากใส่บาตรพระโดยพิซซ่าเพื่อว่าชาติหน้าจะได้เกิดที่เยอรมัน
เร็วเร็วเร็ว อ่ะเทนเทนต่อเลย
โทแม่สามไว้ไม่สนใจคนไทยด้วยกันแล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ในไซโอนแล้วจะให้ฉันแต่งกับควาย
อ่ะเป่าเป่า อ่ะเป่า
ที่ใน
อ่ะเร็ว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 
ไซโอ
อุ้ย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 ไปอีกอึบอึบ
น
อึบ อึบอึบ แรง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  ปืดปืดแรงแรงปืดว้าว อ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่ะเทนสแตมเร็ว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  อ่ะสแตมเร็วเร็วเร็ว เป่ามาเป่ามาสแตมเร็วเร็ว เป่าเป่าเป่าสแตมสู้สู้สแตมสู้สู้
โมฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกาโมเดินอย่างงาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบอกยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไป
อ่ะสู้สู้สู้ โอ้ โอ้ เอามาปางมาปาง
เดอเดอเนียงเดอกกขาขาว
มาปางสู้สู้
ยาวมันลงไป
มาปางสู้สู้อ่า โอ้ เอาเลยเอาเทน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 เป่าใช้ห้ามใช้มืออ่ะเป่ามาเลยอ่ะเบนเทนสู้สู้
โมเต้นอาหารเพลงสกาแบบกันตรึมสิง
เบนเทนสู้สู้
ชอบแนวสตริงแนวสกาขอมาจัดให้สิงกันให้มันเต้นลงไปเต้นมันลงไป
เบนเทนสู้สู้ อ่ะเป่าแรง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 
สิงกันแบบไม่แนวสกาเอามาฟังซอย
อ่าอ่ะเป่าเป่าเป่าเทนแรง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 
สิงกันแบบไม่แนวสกาเอามาฟังซอย
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือเป่า
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตย
เป่าแรงแรงปืดปืดเออ
ซุ้มหมูกระเทยบ่หูจักนักร้องยิงยง
เอาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
โทเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่ง
โอ้ ยเป่าอย่างนี้เลย
ร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสมโครงฝรั่ง
อ่า
ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายตาย
ฮันเตอร์สู้สู้ ฮันเตอร์สู้สู้
ซอบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่งกันสดโดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชัง
เออ เอา เอา
โกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามัน
โอ้ โอ้ อ่ะแรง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  เป่าแรงแรง โอ้ อ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะผู้ชายต่อเลยลูกผู้ชายต่อเลย แต้มแต้มแต้มต่อเลย
คิดมาปวดใจอยากใส่บาตรพระโดยพิซซ่าเพื่อว่าชาติหน้าจะได้เกิดที่เยอรมันโทแม่สามไว้ไม่สนใจคนไทยด้วยกัน
กระโดดค่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็วกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดเลยค่ะ กระโดดกระโดดเลยค่ะกระโดดค่ะ
แล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ในไซโอนแล้วจะให้ฉันแต่งกับควาย
อ่ะกระโดดกระโดดกระโดดโอ้ อ่ะกระโดดผู้ชายต่อเลยลูกผู้ชาย
ที่ใน ไซโอน
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ต่อเลยลูกฮันเตอร์วิ่งวิ่งวิ่งแล้วแล้วแล้วต่อเลยเฟนิกซ์เฟนิกซ์ต่อเลยลูกมา เฟนิกซ์ต่อเลยต่อเลยอาคินต่อเลยลูกอาคิน อ่ะต่อเลยมามามา อ่ะเร็ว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 โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเลยลูกมาสตางค์สตางค์มา อ่ะเร็วเร็วเร็วกระโดดกระโดดตุ๊บอ่า
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตยสุมหมูกระเทยบ่หูจักนักร้องยิ่งยง
อ่ะเร็ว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 ลอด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  โอ้ กระโดด ปึ้มอ่ะเร็ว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 เอาใหม่หยิบขึ้นลูก
พอเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่ง
อ่ะหยิบขึ้นหยิบขึ้นโอเคกระโดด
ร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสดโพงฟรัง
กระโดดเลยกระโดดไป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 
ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายตาล
โอ้ย เอาเอาเร็ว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 
ซบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่งกันสดโดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชัง
เอาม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 า โอ้เอา
โกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจสงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามัน
มันคืออะไรลูกกับตันคืออะไรอ่ะ
เป็นตัวอะไร
อะไร
เป็นตัวอะไร ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
อย่าหยิบขึ้นมานะอย่าหยิบขึ้นมานะ อย่าหยิบนะ
อย่าหยิบ
เอาลงเอามือเอาแต่มือออก
คิดมาปวดใจอยากใส่บาตรพระโดยพิซซ่าเพื่อว่าชาติหน้าจะได้เกิดที่เยอรมัน
เดิน อ่ะเฟนิกเฟนิกล้วงดู ว้ายเฟนิกล้วง
โทแม่สามไว้ไม่สนใจคนไทยด้วยกัน
อ่ะเฟนิกล้วงดูมีอะไร
แล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ในไซโอนแล้วจะให้
เอาลงไปเอ้ยกัดไหม
อะไร
ฉันแต่งกับควาย
อะไร
อะไร
ที่ใน
อย่าหยิบขึ้นมานะลูกเอาแต่มือขึ้นมาปล่อยปล่อยนะ
ไซโอน
อะไร
อย่าหยิบขึ้นมานะจับเฉยๆนะ
บายเซไกรังสิต อะไรที่เป็นการลงทุนผมไม่เอาเลยผมกลัวเสี่ยง รังสิตมันลาขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลาขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันไกลนะน้องเดี๋ยวก็เข้านะน้องหมายถึงคลองเสือนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทีอะไม่มีผัวใช่ไหมกินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนพี่ขาไปส่งหนูที่เสก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผลอย่าแซมแรมโหเธอแลคโตบาซิลัส
สองทุ่มลืมไปแฮชแท็กโจพีนี่หานึกยกช้างแต่ถ้าเกิดว่าจะสวมไม่มีใครหัวใจน้องพี่ขอจองขอให้แบกเธอกลับบ้านนะแบบว่าเอวเธอมันเล็กแต่หน้าอกเธอมันเป๊กแต่ว่าเธอมันกับปวดเธอจะพี่ช้ำรู้ว่าหนังสือเขาก็บอกว่ามันร้ายแต่ไม่รู้ขนาดนี้ทำอ้ายเจ็บนะขอสัมผัสสักทีแล้วเรื่องพรุ่งนี้ผมจะตั้งใจเรียนและจะรู้ เราเอาไปนาบสัมผัส และจ้องมองอยู่ภาคเพียรตูดของเธอ เด้งเด้งอ๋อเด้งเด้งเด้งตีหนึ่งตีสองเราจับเธออยู่ในผับพอเสร็จแล้วพาเธอกลับพาไปเล่นเล่นถ้าเธอยังไหวก็ให้ตอบว่าโอเคเดี๋ยวไปตอบกันที่ห้องแบบจะหนักโอเคแต่ถ้านั่งเราแป๊บๆพอว่าว่าเรื่องของเราเดี๋ยวมาเคลียร์ก็คนนี้นะมันดีกับหัวใจเพื่อนก็บอกให้จัดไปนะให้เสียอย่าให้เสียเอาเราเว้ยเริ่มเดินไปที่ทำการแต่นึกขึ้นได้เอาไอ้เชี่ย
ลังสิตมันลอยขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลอยขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
เรียกกรุณาค่ะ
ขอเชิญทุกท่านพบกับดีเจชื่อดังไม่ว่าจะเป็นงานวิกงานวัดงานจัดงานหา
เขาไปหมด
เขาไม่ไปเลย
เอาไอสัตว์
เขาขี้เกียจ โอ้ยเจด
ดีเจ บิ๊กเจตัวอ้วนน่ารัก
ดีไม่พอขออภัย พี่ใส่ใจไม่ได้ใส่ทอง โอ้เธอขมปี เหยียบเบรกคิดถึงเมียเข้าเกียร์คิดถึงเธอ แฮชแท็กพ่อน้องอส่วน ให้กูขับเดิมๆให้กูเดินดีกว่า รู้ว่าเก๋า
ได้รับการปรับปรุงเรื่องการ
เบาๆหน่อยโกไม่เคยปากดี
มีสุขภาพเล็บที่ยาวดำก็ขอให้ปรับปรุงนะคะ
อย่าลำบาก
ขอบใจนายหมู่และรองนายหมู่
ถือสากขึ้นภูเขา
ของลูกเสือสำรองข้อหนึ่ง
แม่งโคตรเบื่อ บิ๊กเจตาแข็ง
เสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ ข้อสองลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเองข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสองข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรองและบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น
การตัวเองสัมผัสอะไรได ยังแน่ได้ยังแน่ อะไรบ้าง
หนีแน่นอน โอ้ปลา ปลาหรือกบ ปลา ผู้ผสมพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ ผู้ผสมต้อง ผู้ผสมพร้อมที่จะได้รับการตรวจทดสอบแล้วค่ะ
ลงไปก่อน ลงไปลึกๆ ให้รู้ว่ามีอะไร ลงไปอีก ลงไปอีก อ่า อ่า อ้าวหลับตา ลงไปอีก กดปิดเลยก็ได้แล้วลูก
ศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสองข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรองและบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
อัดวิดีโอ อัดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ ตลอกตอกโอ้ย อะไร ไข่กับ กล้วยเอามาซองเบิงอย่างที่สอง ลงมาไหมคะ ลงมาไหมคะ อุกับ
อะไรนี่เลย
ลง
โอ้ my god
อ้าวหมดหรือยัง
ผมอยากเล่นปลาไหล ยืดยืดยืดข้อสามค่ะข้อหนึ่ง ลูกเสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ข้อสองลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเอง